นี่ครับผม หัวกระเทียมดองของมักของชอบ กากหมูครับกรอบๆโอ้โห ตามเต็มไปเลยหมูสับครับหมูสับ มาม่าหมูสับ แซ่บตามคำล่ำลือเลยครับผม กินมื้อไหนก็แซ่บมื้อนั้น
โอ้ วันนี้ฝนตกแดดออกครับนี่ อู้แสงแดดก็อยู่กับซอกเมฆฝนนู่นครับ ฝนดีมากๆเลยครับปีนี้ ตกเกือบทุกวันเลยครับ โอ้สุดยอดสุดยอด หน้าฝน ฝนตกบ่อยมากๆน้ำท่วมนาเบิดแล้วครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมือนี้ก็ได้ไปซื้อมะระหน่วยใหญ่ๆมาครับนี่กับใบโหระพาเก็บจากสวนเนาะ นี่อันนี้ก็ หมูสับครับผมได้ไปลวกให้เขาสุกพอดีพอหมาดๆเนาะบ่ต้องสุกหลายพอเหิมๆก็เสร็จมาม่าลวกเสร็จมาเรียบร้อย นี่ก็กระเทียมเจียวที่เจียวเอาเองครับนี่ มื้อนี้จะได้มาทำกินแบบง่ายๆเมนูบ้านๆครับผม โอ้โห ทำกินเวลาเร่งด่วนครับ มาม่า หมูสับ นี่ก็น้ำซุปกระดูกหมูเนาะที่ทำเอาไว้ก่อนครั้งที่แล้วเนาะครับผมนี่ก็เอามาอุ่นให้เขาร้อนๆเนาะนี่น้ำจะได้ร้อนๆ เอาไปทำกินกะ มาม่าหมูสับนี่ น้ำซุปกระดูกหมูครับ นี่ก็มาทำกินง่ายๆตามแบบบ้านๆเนาะครับผม มาใส่ไข่ลงไป นี่ครับผม มาตามด้วย หมูสับ ลวกพอหมาดๆใส่เทลงไป เกลี่ยเกลี่ยสักหน่อยให้ทั่วถึงครับ มาใส่ตามไปด้วยกระเทียมเจียว โอ้โหนี่ ทั้งกระเทียมเจียวทั้งน้ำมัน น้ำมันหมูนะครับนี่เจียวเองครับนี่ไม่ใช่น้ำมันพืชเพราะเขาจะนัวกว่ากัน มาใส่ลงไป ตามชอบเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามมักตามชอบแบบบ้านๆเฮาตามปากเฮานี่แหละครับผม โอ้ยตอนนี้น้ำซุปกระดูกหมูกะกำลังเดือดเดือดร้อนร้อนกำลังพอดีเลยครับ มาครับผมก่อนอื่นก็มานี่ครับ เอาหัวไชเท้าก่อนเนาะ ใส่ลงไปเลยตามมักตามชอบของแต่ละคนเนาะ เน้นเยอะๆนี่ หัวกระเทียมดองโอ้โห พร้อมลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นเนื้อใส่ลงไปเลย ตามชอบตามอยาก นี่นี่ผมใส่ไป ห้าลูกเลยห้าหน่วยเลย ห้าชิ้นเลยครับนี่ตามมักตามแซ่บเนาะ นี่ เทน้ำซุปกระดูกหมูลงไป โอ้โห โอ้โหพอประมาณเท่านี้พอดีครับ โอ้โหกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับนี่น้ำซุปกระดูกหมูนี่จำจำจวดจวดแซ่บๆครับ มามาชิมรสชาติก่อนครับผมเฮ็ดกินง่ายๆบ้านๆยำหิวยำอยากเวลาเร่งด่วนเนาะน้ำซุปเขาจะแซ่บพอดีบอ โอ้โหนัวนัวเลยครับผม โอ้ใส่ไข่ไปนี่เป็นยางมะตูมพอดีเลยครับนี่ จวดจวดเลยครับ อือหือ จำแจม มามาใส่ผักลงไปเลยครับนี่ มะระ หั่นซอยพอดีปากพอดีคำเน้นสมุนไพร ใบโหระพาเก็บสดๆจากสวน โอ้โห นี่ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมไปพร้อมกัน นี่น้ำมะนาวเนาะครับผม ชอบเปรี้ยวใส่ลงไปเลยเพราะว่าน้ำส้มสายชูเบิดครับ <laughs> บ่ได้ดูเนาะจะใส่น้ำมะนาวก็แซ่บคือกันล่ะครับชิมรสชาติดูแล้วต้องปรุงเพิ่ม ตามด้วย พริกผง ชามใหญ่ๆชอบเผ็ดชอบจัดก็ใส่ตามตามใจชอบเนาะครับผมจะได้ถูกลิ้นถูกปากกินแซ่บกินนัว น้ำตาลทรายหนึ่ง สอง สามเท่านี้พอดี มาตามด้วยพริกไทย เฮ้ยใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอม ตามชอบตามมักเนาะ ขาดอะไรนี่เพราะความ เค็มยังไม่พอใส่ลงไปเลยแต่น้ำซุปเขาก็นัวดีอยู่แล้วตามชอบตามมักพอดีพอดี อือหือ มาครับผม อื้อหือคนให้ทั่ว ให้ทั่วถึง นูน ไข่เอาใส่ลงไปก็ซึมเขาก็เส้นมาม่าพอดีเลยครับนี่ โอ้โหนัวนัว รสชาติเนี่ย จัดจ้านจัดจ้าน อือหือ โอ้โห จำจำแซ่บแซ่บนัวนัวน้ำกันครับมื้อนี้ครับอ่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเวลาเร่งด่วนนี่ย้ำคำง่ายๆเลยครับนี่ กลับมาดึกๆแซ่บๆน้ำกันเด้อครับ อืม ออเดิร์ฟออเดิร์ฟชิม กับหัวไชเท้าโอ้โห อืม จัดจ้าน เว้ย ตะเกียบซอยชิม อืมเน้นเส้นก่อนเนาะ นี่กับมะระนี่ครับ อือ โอ้ยแซ่บนัวแซ่บนัวเข้ากันดีมาก กับ เสียงฝนตก โอ้โหอากาศเย็นพอดีพอดีเลยครับนี่ โอ้โห มาสดตามด้วยน้ำ หมูสับ กับมะระ โอ้ ลูกชิ้นเนื้อครับ อืม จับนัวจับนัว โอ้โห สมหิวสมอยากเลยครับนี่คำใหญ่ๆโตๆไปเลย อืม แซ่บนัวแซ่บนัวจัดเต็มครับมื้อนี้ครับ อืมข้าวเหนียวบ่พอมาตามด้วยกากหมู กรอบกรอบเลยครับนี่ มา ใส่ช้อนดีกว่า ทั่วถึงเข้ากัน กากหมูทอดกรอบกรอบ อื มาพันข้าวช้อน พอช้อนหน่อยพูดเนาะ อืม นี่ครับ โอ้โห อืม สดตามไปด้วย ใบโหระพาหอมหอม ยอดสุดยอด เขาลิ้นเขาปากจวดจวดเลยครับ อืม หัวไชเท้า กับมะระโอ้โห แซ่บแซ่บขนาดครับมือค่ำมือนี่ครับผม